สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารบำรุงตับสำหรับสุนัขที่ป่วยเป็นโรคตับนะคะ เนื่องจากว่าน้องโมจิอายุมากแล้ว ตอนนี้ก็อายุ 17 ขวบ น้องไม่สบายไม่กินอาหาร เราก็เลยพาไปหาหมอ เจาะเลือดน้องออกมาปรากฏว่าค่าตับสูงกว่าเดิมมาก เทียบง่ายๆจากปกติค่าตับ 100 แต่ของน้องโมจินี่สูงเกือบถึง 600 เลยค่ะ คุณหมอเลยต้องให้ยาบำรุงตับและยากระตุ้นการกินอาหารให้น้อง คุณหมอยังแนะนำให้น้องกินอาหารสำหรับบำรุงตับด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นของ royalcanin hepatic ค่ะ
เราจะตักแบ่งออกมาตามปริมาณที่น้องกินเลยค่ะ ส่วนอาหารที่เหลือในกระป๋องเราจะเก็บใส่กล่องแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ จะเก็บอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ 4 วันนะคะ และทุกครั้งที่เราเอาออกมาให้น้องกินเราก็จะต้องเวฟให้น้องก่อนทุกครั้งค่ะ เนื่องจากว่าน้องโมจิอายุมากแล้ว เราจะบดให้ละเอียดแล้วก็ใส่น้ำร้อนค่ะ เพื่อให้มันเหลวได้มากที่สุดเพื่อให้น้องกินได้ง่ายขึ้น ตอนนี้น้องโมจิยังกินอาหารได้น้อยอยู่ เราเลยแบ่งเป็นมื้อเล็กๆให้กินทุก 4 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงวันหยุดสงกรานต์เราจะไปไหนไม่ได้เลย เพราะต้องดูแลน้องโมจิและป้อนอาหารให้ทุก 4 ชั่วโมง ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับครอบครัวในวันสงกรานต์นะคะ ใครที่ไปเที่ยวสังสรรค์เฮฮา เที่ยวเผื่อเราด้วยนะ ส่วนเราดูแลลูกป่วยวนไปค่ะ มีความสุขสดชื่นสดใสกันทุกคนนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ บ๊ายบาย